One News ตรงไปตรงมา
นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะคะเป็นนักการเมืองคนล่าสุดค่ะที่ต้องโทษในคดีอาญาถึงแม้ว่าคดีที่เกิดขึ้นนะคะจะไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในสมัยที่เป็นนักการเมืองและความจริงแล้วก็เกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่วงการเมืองแต่ถือว่าเขาเองก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยตามรอยขออภัยค่ะเป็นผู้ต้องขังนะคะตามรอยนักการเมืองอีกหลายคนที่ถูกพิพากษาไปก่อนหน้านี้นะคะในประเทศไทยนะคะมีนักการเมืองคนไหนที่ต้องคดีอาญาบ้างทีมข่าว One News วันนี้มีรายละเอียดมาฝากค่ะ
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยอาจจะประเมินเกมชีวิตครั้งนี้ผิดไปถนัดและเดิมพันครั้งนี้จบลงด้วยการสิ้นอิสรภาพอย่างน้อย2 ปี การชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ประกอบการร้านบาเบีย 60 แห่งที่เขาสั่งการให้รื้อถอนออกจากที่ดินปากซอยสุขุมวิท 10 แขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพเมื่อปี 2546 และการพัฒนาที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่สีเขียว ตลอดจนการถอนคำให้การมาเป็นรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอาจจะเป็นผลให้ศาลฎีกาลงโทษสถานเบาด้วยการลดโทษจำคุกและคงเอาไว้แต่ให้รอลงอาญาแต่เขาคิดผิดถนัด ชูวิทย์เป็นนักการเมืองคนล่าสุดที่ต้องรับโทษในคดีอาญาที่ถึงที่สุดแล้วแม้คดีนี้จะไม่เกี่ยวกับการทุจริตในตำแหน่งหน้าที่และเกิดขึ้นก่อนเข้าสู่วงการเมือง กระนั้นก็ทำให้ชนสวัสดิ์อัศวเหมอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุก1 ปี 6 เดือนไปเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2558 ในความผิดทุจริตการเลือกตั้งท้องถิ่นกลายเป็นนักการเมืองหน้าเก่าที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำในทันที ปัจจุบันชนสวัสดิ์ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำกลางสมุทรปราการ ก่อนหน้าชนสวัสดิ์นักการเมืองที่ถูกพิพากษาจำคุกและถูกจับกุมดำเนินคดีคือผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคตะวันออกอย่างกำนันเปาะสมชายขุนปลื้มอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีที่ถูกศาลตัดสินจำคุก5 ปี 4 เดือนในความผิดทุจริตซื้อที่ดินเขาไม้แก้วและจำคุก25 ปีคดีจ้างวานฆ่ากำนันยูนประยูนสิทธิโชติ กำนันเปาะหลบหนีคดีอยู่หลายปีกระทั่งปี 2556 ก็ถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวได้ในที่สุด ปัจจุบันถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำกลางบางขวาง รักเกียรติสุขธนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นนักการเมืองอีกคนที่ถูกศาลพิพากษาจำคุก 15 ปีตั้งแต่ปี 2546 ในความผิดทุจริตจัดซื้อยาอันอื้อฉาวที่สุดคดีหนึ่งของประเทศไทย ปัจจุบันเขารับโทษจนครบกำหนดและได้รับการอภัยโทษออกมาครองเพศบรรพชิตตั้งแต่ปี 2556 ยังมีนักการเมืองอีกอย่างน้อย 3 คนที่ต้องโทษคดีอาญาแต่อยู่ระหว่างหลบหนีหนึ่งในนั้นคือเจ้าพ่อปากน้ำวัฒนาอัศวเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบิดาชนสวัสดิ์อัศวเหมที่ต้องโทษอยู่ในเรือนจำวัฒนาถูกศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุก 10 ปีในความผิดทุจริตจัดซื้อที่ดินคลองด่านเมื่อปี 2551 เจ้าพ่อปากน้ำรู้ตัวล่วงหน้าจึงหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาของศาลและหายหน้าไปจากสังคมไทยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่คดีที่ครึกโครมที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุกพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของไทย 2 ปีฐานทุจริตจัดซื้อที่ดินรัชดาเมื่อปี 2551 ทักษิณรู้ตัวล่วงหน้าเช่นกันเขาแจ้งว่าจะเดินทางไปดูการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปักกิ่งเกมประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วไม่กลับมาอีกเลย นักการเมืองอีกคนที่มีชะตากรรมเดียวกับวัฒนาและทักษิณคือประชามาลีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 12 ปี ในคดีทุจริตจัดซื้อรถดับเพลิงของกรุงเทพมหานครเมื่อปี 2556 ปัจจุบันยังมีคดีทางการเมืองสำคัญอีกหลายคดีที่นักการเมืองตกเป็นจำเลยและอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาลทั้งคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวคดีระบายข้าวแบบ G2G หรือรัฐต่อรัฐ ไม่แน่ว่าชูวิทย์อาจไม่ใช่นักการเมืองรายสุดท้ายเพียงแต่ใครที่จะมาแทนที่เขาในฐานะนักการเมืองคนล่าสุดที่ต้องเข้ารับโทษทางคดีอาญาตามคำพิพากษาของศาลเท่านั้น
One News ตรงไปตรงมา